โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ รายการอาชีพทีวีนะคะ ก็วันนี้ก็ อือฮึจะมา เอ่อ มาแคสเกม เกมอะไรวะ เกมเศรษฐีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา เอ่อ <laughs> มาเข้าเกมกันเลยดีกว่า อยากจะเล่นแล้ว ขี้เกียจดูพามาดูอะไรอย่างงี้ ขี้เกียจมาก นะคะ ก็ แข่งเป็นทีมก็แล้วกันนะคะ โอเค เสียง เสียงแอร์นะคะ เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้อยู่ที่ห้องแอร์นะคะ
มาเลยมาเลย
โอเค ก็อาจจะพูดเบาด้วย นะ เพราะว่า เออมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เบาเสียงลงหน่อยมั้ง โอเค จะได้ยินเสียงเรานะคะ อือฮึ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แป๊บเดียว เขายังไม่กดเลย กำลังสุ่มการ์ดอยู่มั้ง โอเค
เริ่มเกม
โอเค เริ่มเกมแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่
โอ้ย ได้เป็นคนที่สี่เลย อุ๊ย ไอ้ลิง ลิงน้อยคอยเลิศ เอ๊ เนี่ย ดับเบิลยู ที เอฟ เนี่ยนะ <laughs> คงรู้ว่ามันคืออะไรแหละนะคะ โอเค ก็จะพยายามตะเบงเสียงให้มันดังๆนะ จะได้ได้ยิน แต่ว่า อืม พูดดังมากไปก็ไม่ได้มั้ง เพราะว่า เดี๋ยวแม่ได้ยินนะคะ โอเค ยังไม่ถึงคิวเราเลยนะคะ โอเค ถึงตาเราแล้ว ปึ๊บ เอาให้สุดเลย <laughs> สิบสองมั้ยเนี่ย น่าไงว่าแล้ว ประมาณเจ็ดก็พอ เอ้ย เท่าไหร่วะ แปด อือฮึ โอเค ไปเลย ชู จัมโบ้แปดอีกแล้ว เอาให้ได้แปดนะ ขอร้องพระเจ้า พระเจ้าช่วยหนูด้วยเออ โน่ ได้แปดแล้ว ขอบคุณพระเจ้า เอเมน
ตาฉันแล้ว
ไม่ต้อง double ได้ไหมเนี่ย Oh my god อือฮึ โอ้เครื่องรางเรากากมากเลย เครื่องรางเรามันอันเก่าๆทั้งนั้นเลยอะ น่าช่างมันเถอะนะคะ อันนี้จะพยายามตัดต่อนะคะ เพราะว่า เออ เดี๋ยวมันจะเกินสิบห้านาที ถึงคิวแล้วยังเนี่ย
ตาฉันแล้ว
โอเคถึงแล้ว จ่ายตังไปเลยนะคะ
หก โรงไฟฟ้าทำงาน เจ็ด
ไม่รอดแน่นอน โอ้ยรอดได้ไงวะ อย่าอย่าชนะเลยขอร้องเถอะนะ ไม่เป็นไรมั้งเพราะว่าเรื่องของเขาเหอะ ซื้อมาเลยลูก เอ้ย ตังลูกไม่พอ เอาเอามีการ์ดนี่หว่า ตังหมดเลยลูก เย้ได้เอา <laughs> อย่าหาว่าบ้าเลยขอร้อง นี่เรายังไม่ได้เดินวนเลยนะเนี่ย คนอื่นเขาเดินวนกันหมดแล้ว ว้าย ว้าย เอ้ย ของเขาไอ้นั่นเจ็บสองแล้วเราหกสิบเก้า เยอะอยู่นะเนี่ย ไปเลย น้องไฟฟ้าทำงานอีกแล้ว ก็ดีเก็บไว้ก่อน เหลืออีกสองที่นี่หว่า อะไรวะ เฮ้ย ช้างที่ไหนมันร้อง
ตาฉันแล้ว เจ็ด
ได้เจ็ดน่ะ
โรงไฟฟ้าทำงาน
เหลืออีกที่เดียวก็ชนะแล้ว
เจ็ด สิบ เจ็ด เสี่ยงดวง
มารินาโนซูมลูกยาอย่าบังคับขายเลยขอร้องอ้าย โอ้ยเอาเมืองเอาเมืองอย่าอย่าเอาโรงไฟฟ้าเอา โอ้ยไม่น่าเลย โอ้เอาใหม่ก็ได้ไม่ง้อ
สาม
สามเฉย ได้เดินผ่านกับเขาสักที เอ้าว่าไงพี่บี้
หก
อืม เฮือเจ็บ ตอนนี้ซอมบี้ก็คุ้มข้างไประดับสองแล้วนะ เนื่องจากเมื่อกี้นี้เราไอ้นั่นทอยได้เจ็ดเจ็ดทั้งสามตัว มันก็เลยแอดแล้วก็กลายเป็นซอมบี้คุ้มข้างไปเลย <laughs> แอด
เจ็ด
ขายไปเถอะค่ะ
ตาฉันแล้ว
เพราะรู้เลยอนาคตต้องแพ้แน่นอน เอาสิจื๊บ
เจ็ด
มันเจ็ดได้ไงวะ
ไม่นะ
โอ้เรารวยไง ขอบอก ตอนนี้เราก็จนไปเทียบเรียบร้อยแล้วแหละ ขอแพ้เหอะ
เจ็ด
No way station mark แล้วแหละ
เจ็ด
Oh goodbye see you again แพ้แล้ว แพ้แล้วจ้า Goodbye.